ก็ สวัสดีครับผมปณิธานประทีปรัตน์นะครับ ปณิธานฟาร์มสวนเห็ดเมืองช้างนะครับผมที่นี่เราก็เพาะเห็ดหลากหลายชนิดนะครับตั้งแต่เห็ดสดบริโภคได้อย่างเห็ดนางฟ้าเห็ดนางรมดำนะครับรวมถึงเห็ดสมุนไพรอื่นๆเช่นเห็ดหลินจือแดงถั่งเช่าทั้งหิมะแล้วก็ถังสีทองนะครับเห็ดกระถินพิมานเห็ดนมเสือนะครับเห็ดเยื่อไผ่นะครับแล้วก็อีกหลายชนิดนะครับที่อาจจะไม่ได้พูดถึงทั้งหมดนะครับ ก็ก่อนจะมาอยู่ตรงนี้นะครับผมจริงๆฟาร์มนี้เราก่อตั้งมาทั้งหมด9ปีเต็มแล้วนะครับผมก่อนหน้านี้ก็คือเป็น ลูกหลานเกษตรกรนี่แหละครับเข้าไปทำงานอยู่ที่กรุงเทพนะครับผมแล้วก็คิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับเราสักเท่าไหร่นะครับ เราน่าจะเหมาะกับอะไรที่ ทำอะไรด้วยตัวเองนะครับก็เลยอยากจะกลับมานะครับที่ชนบทที่บ้านนะครับที่อำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์นะครับผมเพื่อมาทำฟาร์มเห็ดนะครับผมจริงตอนเริ่มจริงๆคือเริ่มจากการไม่รู้อะไรเลยนะครับแต่เริ่มด้วยการศึกษาด้วยตัวเองนะครับจากช่องทางออนไลน์นะครับเข้าไปศึกษาในเว็บไซต์แล้วก็ลองผิดลองถูกดูนะครับจนเราสามารถตัดสินใจแล้วว่ามันสามารถทำเป็นประกอบเป็นอาชีพได้นะครับ ก็ผลิตภัณฑ์ของเรานะครับผมก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเห็ดสมุนไพรนะครับผมที่ทั้งใช้ทานบำรุงร่างกายแล้วก็ใช้ประทินผิวนะครับ แนะนำตัวแรกนะครับตัวนี้จะเป็นเห็ดหลินจือแดงนะครับผมชนิดอบแห้ง นะครับแล้วก็ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นเหมือนกับซองเมื่อกี้นะครับแต่จะเป็นที่ซองจะเล็กกว่านะครับราคาก็จะต่างกันนะครับซองใหญ่ก็300 บาทนะครับซองเล็กก็100 บาทนะครับผมเป็นเห็ดหลินจือแดงอบแห้งครับ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเห็ดถั่งเช่าสีทองอบแห้งนะครับผมก็จะใช้ส่วนดอก 100% นะครับ ตัวนี้จะเป็น ดอกเห็ดนะครับที่อบแห้งเรียบร้อยแล้วนะชิ้นต่อมาก็จะเป็นชนิดแคปซูลนะครับผมเป็นเห็ดถั่งเช่าสีทองชนิดแคปซูลนะครับสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกนะครับผมก็จะมาในรูปแบบของแคปซูลให้รับประทานนะครับมีเลขจดแจ้งมีอย.แล้วเรียบร้อยนะครับ ผลิตภัณฑ์ชิ้นถัดมาก็คือเห็ดอบแห้ง5ชนิดนะครับใช้ชื่อเรียกว่าปัญจเทพนะครับประกอบด้วยเห็ดหลินจือแดงอบแห้งเห็ดถั่งเช่าสีทองอบแห้งเห็ดนมเสือนะครับผม เห็ดกระถินพิมานอบแห้งนะครับแล้วก็เห็ดยามาโบชิตาเกะหรือเห็ดหัวลิงนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับอันนี้จะเป็นสบู่นะครับใช้ประทินผิวแล้วนะครับผมสบู่ผสมสปอร์เห็ดหลินจือนะครับแล้วก็บวกสารสกัดจากเห็ดเยื่อไผ่แล้วก็เห็ดถั่งเช่าหิมะเข้าไปด้วยนะครับใช้ประทินผิวนะครับช่วยในเรื่องของ ลดเรื่องการอักเสบนะครับแล้วก็ผดผื่นคันนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสารสกัดจากเห็ด3ชนิดเหมือนกัน ก็คือเห็ดหลินจือแดงนะครับ เห็ดถั่งเช่าหิมะ แล้วก็เห็ดเยื่อไผ่นะครับผมแต่จะมาในรูปแบบของเซรั่มน้ำตบเห็ดนะครับผมก็นี่เป็นแบรนด์ของเราทั้ง2แบรนด์นี้ใช้ชื่อว่าโมนาเฮิร์บนะครับอย่างก้อนนี้นะครับขายทางออนไลน์50 บาทนะครับหน้าฟาร์มจะ40 บาท ส่วนกระปุกนี้ขวดนี้นะครับขายหน้าฟาร์มอยู่ที่290 บาทนะครับผมถ้าขาย ในช่องทางออนไลน์นะครับจะเป็น590 บาทครับ ตอนแรกนะครับปีแรกๆเนี่ยก็คือจะเป็นช่องทางคือเราต้องเดินไปที่ตลาดนะครับจะเป็นลักษณะที่แบบว่าเราเพาะเห็ดแล้วเรามีเห็ดสดแล้วนะครับเพาะปริมาณหนึ่งนะครับ แล้วก็ขายในชุมชนก่อนแต่เมื่อเราเพาะมากขึ้นนะครับถึงจุดหนึ่งเราก็ต้องไปตามตลาดตามอำเภอครับผมตลาดใหญ่ตลาดสดตลาดนัดเนี่ยครับ ทำไปสักพักหนึ่งเราก็จะสามารถ พบกับพ่อค้าที่เขารับ ของเราประจำได้ก็ได้เป็นคู่ค้ากันเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ครับ ถ้าเป็นเห็ดสดนะครับเห็ดสดของเราจะสามารถเก็บไว้ในตู้เย็นในกรณีที่ทานไม่หมดนะหรือในกรณีที่พ่อค้าแม่ค้าเขาขายหมดไม่ทันนะครับวันต่อวันเขาสามารถเก็บไว้ในถังน้ำแข็งหรือตู้เย็นได้ไม่ต่ำกว่า3วันนะครับซึ่งมันเหมือนเปิดโอกาสให้เขาสามารถที่จะเลือกเห็ดเราก่อนนะครับเพราะเห็ดเราเป็นเห็ดที่เก็บสดๆแล้วก็ไม่ชื้นไม่เปียกมากจนเกินไปนะครับแล้วเขาเก็บขายได้นานนะครับ แล้วก็อีกประการนึงคือว่าเรามีเห็ดออกอย่างสม่ำเสมอตลอดทั้งปีนะครับวางแผนการผลิตให้เขานะครับได้ส่งให้ต่อให้กับลูกค้า ต่อไปครับผมส่วนเห็ดแปรรูปเห็ดสมุนไพรที่ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนี้ก็คือเรา อาศัยช่องทางก็คือว่าที่นี่เป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยนะครับ ช่องทางการตลาดนะครับถ้าเป็นเห็ดสดก็ในพื้นที่นะครับผมรวมถึงการออกร้านออกบูธต่างๆในการนำเสนอตัวเองในการแนะนำตัวเองว่าเราคือฟาร์มเห็ดนะครับ ช่องทางการสื่อสารในออฟไลน์ก็มีส่วนสำคัญนะแต่ออนไลน์ก็ไม่ได้แพ้กันเลยนะครับออนไลน์ไม่ใช่ทางเลือกนะครับแต่เป็นทางรอดนะครับ เพราะว่าถ้า สินค้าของเรามีคุณภาพดีก็แล้วแต่ว่า ลูกค้าปลายทางไม่รู้จักเราก็เหมือนว่าปิดประตูบานนั้นออกไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องประชาสัมพันธ์ทางช่องทางออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์อย่างสม่ำเสมอนะครับผม ตอนนี้ก็อยู่ที่โรงเรือนเพาะเห็ดนะครับผมที่นี่จะใช้เป็นโรงเรือนพักก้อนกับโรงเรือนเปิดดอกเป็นโรงเรือนเดียวกันนะครับจะไม่มีการย้ายก้อนนะครับอย่างโรงเรือนนี้เนี่ยสามารถบรรจุก้อนได้ประมาณ 15,000 ก้อนในฤดูปกตินะครับส่วนฤดูร้อนก็จะบรรจุก้อนน้อยลงเหลือสักประมาณ 12,000 ก้อนนะครับเพื่อการระบายอากาศที่ดีขึ้นนะครับอย่างด้านหลังของผมนี้จะเป็นก้อนเห็ดนะครับที่ผลิตไปเมื่อประมาณ5วันที่แล้วนะครับ เมื่อผลิตครบ1เดือนก็สามารถออกดอกได้เลยครับผม ส่วนโรงเรือนนี้จะเป็นโรงเห็ดกระถินพิมานนะครับ เป็นเห็ดอีกหนึ่งชนิดที่เราใช้ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเห็ดแห้งนะครับผมก็แถวภาคอีสานก็จะมีไม่กี่ที่นะครับ ทั้งประเทศก็มีน้อยมากครับสำหรับเห็ดตัวนี้ ที่นี่จะใช้ต้นไม้นะครับ ในการช่วยในเรื่องของการพรางแสงแล้วก็ในความร่มรื่นนะครับ เพราะเห็ดที่เราเพาะเป็นเห็ดที่ชอบอากาศเย็นนะครับผม ถ้าดอกก็จะเป็นแบบนี้อันนี้ดอกอ่อนมานะครับ ยังไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับผม ก็ ในการเริ่มต้นธุรกิจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมค่อยคิดค่อยทำนะครับผม ยุคนี้สมัยนี้เขาอาจจะมองว่าถ้าทำช้าอาจจะไม่ทันจริงๆไม่ครับจริงๆแล้วมันต้องใส่วินัยและความอดทนนะครับผมในการที่จะนำพา ตัวเราหรือนำพาธุรกิจให้มันเจริญเติบโตสำหรับผู้ประกอบการเองนะครับก็อยากจะฝากในเรื่องของ ความต่อเนื่องนะครับความต่อเนื่องแล้วก็ช่องทางครับคือมันมีโอกาสให้เสมอครับตราบใดที่เรายังไม่ย่อท้อนะครับ ธุรกิจย่อมมีโอกาสนะครับผมให้เรามองหาโอกาสมากกว่ามองวิกฤตนะครับแล้วสักวันหนึ่งความสำเร็จจะเป็นของเราครับผม ก็ถ้าทางเบอร์โทรส่วนตัวหรือเบอร์ ID Line นะครับจะเป็นตัวเดียวกันก็คือจะเป็นหมายเลขนะครับ 0811118466 นะครับผมอีกช่องทางหนึ่งก็คือจะเป็นช่องทางทางเพจ Facebook นะครับเป็นปณิธานฟาร์มสวนเห็ดเมืองช้างนะครับผมปณิธานฟาร์มเป็นภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็สวนเห็ดเมืองช้างเป็นภาษาไทยนะครับพิมพ์ติดต่อกันได้เลยครับผม